โอ้เขมรดิ้นพล่านแห่ออกมาประณามสวีเดนกันยกใหญ่เลยนะครับหลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าวว่าสวีเดนอนุมัติขายเครื่องบินกริพเพนให้กับไทยแล้วเนี่ย4ลำรวดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับบอกว่าเราต้องประณามสวีเดนเพราะสวีเดนเป็นประเทศที่ชอบอ้างว่ารักสันติภาพแต่ถ้ารักสันติภาพจริงๆเนี่ยทำไมพวกคุณถึงขายเครื่องบินกริพเพนให้กับประเทศไทยเอียงวะ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะมาเล่าถึงความระกำช้ำชอกของคนเขมรให้กับทุกคนฟังกันอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางประเทศไทยเราเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินกริพเพนอย่างเป็นทางการจากสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยโดยทั้งหมดเนี่ยจะตกลงกันที่4ลำนะครับโดยทางฝั่งไทยเนี่ยก็ส่งพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล ผู้บัญชาการทหารอากาศของกองทัพอากาศไทยนะครับเดินทางไปเยือนถึงสวีเดนเลยนะเพื่อลงนามข้อตกลงกับนายพอลแจ็กสันรัฐมนตรีกลาโหมของสวีเดนแล้วก็มีนายมาลิตเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไทยแล้วเนี่ยเป็นสักขีพยานในการเซ็นสัญญาในครั้งนี้โดยมูลค่าในการเซ็นสัญญาทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 19,000 ล้านบาทนะครับจะส่งมอบเครื่องบินให้ทั้งหมด4ลำภายในระยะเวลา4ปีก็คือจะเสร็จสิ้นทั้งหมดในระยะเวลาไม่เกินปี 2572 แถมแค่นี้ไม่พอนะครับไทยเราเนี่ยได้มีการออปชั่นเสริมเป็นของแถมมูลค่าราวๆ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวซึ่งของแถมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกของแต่งพวกกระสุนอะไรนู่นนั่นแหละซึ่งเพราะอะไรทำไมเขาถึงให้ของแถมที่มันมีมูลค่าสูงขนาด 1,000 ล้านบาทอันนี้นะก็ไม่แน่ใจนะ หรืออาจจะเป็นเพราะไทยเราเนี่ยมีการสั่งซื้อเครื่องบินกริพเพนกับสวีเดนมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนะครับไทยที่ทราบข้อมูลก็รบกวนบอกให้นาทราบด้วยกันละกันแต่หลังจากที่ทางไทยเราเนี่ยได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่เป็นเรื่องระหว่างไทยกับสวีเดนแท้ๆแต่คนที่เดือดร้อนและให้ความสนใจกับข่าวนี้มากที่สุดกลับเป็นคนกัมพูชาซะอย่างนั้นนะครับเพราะมันมีการลงข่าวในสื่อต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือสื่ออย่างรอยเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงและคนเขมรเนี่ยก็ชอบเข้าไปอ่านกันเป็นอย่างมาก ซึ่งนาก็งงๆเหมือนกันนะครับคนเขมรชอบอ่านสื่อรอยเตอร์แต่เวลารอยเตอร์ลงข่าวว่ากัมพูชาเปิดการโจมตีประเทศไทยแม่งเสือกไม่เชื่อซะอย่างนั้นหาว่ารอยเตอร์ลงข่าวปลอมซึ่งสื่ออย่างรอยเตอร์เนี่ยก็มีการลงข่าวเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับว่าไทยเราเนี่ยโอ้โห เล่นใหญ่เล่นโตในการซื้อเครื่องบินขับไล่ของสวีเดนกิฟเฟนเพิ่มอีก4ลำรวดนะครับในเงินจำนวน 19,000 ล้านบาทและทางสวีเดนก็ให้ของแถมมาเป็นออปชั่นเสริมมูลค่า 1,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวและหลังจากที่คนเขมรเขาได้ทราบเรื่องนี้นะครับก็ไม่พอใจดิ้นกันพล่านแล้วก็เข้าไปทัวร์ลงที่สื่ออย่างรอยเตอร์แล้วก็ทัวร์ลงที่เพจของรัฐบาลสวีเดนกันยกใหญ่แล้วก็รวมถึงเพจบริษัทซาบซึ่งก็คือบริษัทแม่ที่เป็นผู้ผลิตเครื่องบินกิฟเฟนนี่แหละโดยพวกเขาเนี่ยเข้ามาเรียกร้องให้ทางสวีเดนเนี่ยยกเลิกในการขายเครื่องบินกิฟเฟนให้กับประเทศไทยซะเพราะประเทศไทยเนี่ยพอได้เครื่องบินมาแล้วก็เอามาขับไล่คนกัมพูชาให้ออกไปจากพื้นที่ฉะนั้นสวีเดนไม่ควรที่จะไปสนับสนุนประเทศไทยถ้าสวีเดนยังคงยืนยันที่จะขายเครื่องบินให้กับประเทศไทยอยู่กัมพูชาเราจะขอคว่ำบาตรและขอประณามสวีเดนในทันทีประเทศสวีเดนเคยบอกกัมพูชาไม่ใช่หรอว่าอยากให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีแต่ความสงบสุขอยากให้กัมพูชาเป็นประเทศที่มีแต่สันติภาพแต่สิ่งที่สวีเดนทำมันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย สวีเดนขายเครื่องบินรบให้กับประเทศไทย ประเทศไทยก็เอามาใช้กับกัมพูชา นี่มันคือสิ่งที่สวีเดนทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่พูด คนเขมรเขาก็ออกมาสวดกันยับเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับ นอกจากที่เขาต้องการให้สวีเดนยกเลิกการขายเครื่องบินให้กับประเทศไทยแล้วเนี่ย พวกเขายังต้องการให้สวีเดนเนี่ยเรียกร้องให้ทางประเทศไทยนั้น ปล่อยทหารกัมพูชาทั้ง 18 คน ที่ถูกไทยแล้วเนี่ยจับไปนะครับ เห็นเขาบอกว่าสวีเดนเนี่ยน่าจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้น่าจะถูกต้องสักกว่า เพราะถ้าหากอยากให้กัมพูชาเกิดสันติภาพคุณก็เข้ามาช่วยเหลือเราสิ ไม่ใช่ขายของกับประเทศไทยแบบนี้ ก็มีการเรียกร้องให้สวีเดนเข้ามาช่วยเหลือพวกเขากัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าสวีเดนเซ็นสัญญาขายเครื่องบินขับไล่หมา เอ้ย เครื่องบินขับไล่การลุกรานของพวกต่างด้าว พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกครับบอกว่ารัฐบาลสวีเดนคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณก็รู้ว่าประเทศไทยซื้อเครื่องบินมาแล้วก็เอามาใช้โจมตีกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอะไรกันเนี่ย จีนขายเรือดำน้ำให้กับประเทศไทย สวีเดนก็ขายเครื่องบินรบให้กับประเทศไทย แบบนี้ประเทศไทยก็มีอาวุธมากมายก่ายกองเลยนะสิ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดท้ายสวีเดนก็คิดถึงแต่เรื่องเงิน ไม่มีประเทศไหนที่จริงใจกับกัมพูชาเลย ประเทศมหาอำนาจชอบอ้างว่าต้องการสันติภาพ ไม่อยากให้ประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชา มีการลิดรอนสิทธิมนุษยชน ให้คิดถึงแต่ความสันติ แต่ดูสิ่งที่พวกเขาทำสิ พวกเขายังคงขายอาวุธให้กับประเทศที่ลุกรานเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันสงสัยว่าการตกลงซื้อขายครั้งนี้ ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่ เราควรจะมีการแจ้งเรื่องนี้ไปศาลโลกนั้นตรวจสอบ เพื่อให้ศาลโลกนั้นลงโทษพวกเขาทั้งสวีเดนและประเทศไทย เราไม่ควรที่จะยอมเป็นแค่เหยื่อ เพราะไม่งั้นเขาก็จะกดขี่ข่มเหงเราไปตลอด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการขายเครื่องบินได้แต่ละครั้งทำให้สวีเดนนั้นได้กำไรมหาศาล ดังนั้นพวกเขาไม่สนใจคำเรียกร้องของเราชาวกัมพูชา ถึงเวลาแล้วที่เราจะซื้อหาเครื่องบินรบมาใช้บ้าง เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนกับรัสเซียกับตุรกีกับยูเครนกับฝรั่งเศส เราก็ควรที่จะติดต่อประเทศเหล่านั้นให้ช่วยเหลือในการนำเครื่องบินรบมาใช้ที่กัมพูชาบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวีเดนเป็นประเทศที่บอกกัมพูชาอย่างสม่ำเสมอว่าอยากให้กัมพูชานั้นเป็นประเทศที่เคารพสิทธิมนุษยชน อยากให้กัมพูชามีแต่สันติ แต่สุดท้ายเงินมันก็สำคัญกว่าสิทธิมนุษยชนใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวีเดนขายอาวุธให้กับประเทศไทยเท่ากับว่าที่สวีเดนเคยบอกให้กัมพูชานั้นควรจะมีสันติภายในประเทศ เป็นคำแนะนำที่ไร้ค่ามากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคิดอยู่แล้วว่าสวีเดนเป็นพวกที่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้ามีผลประโยชน์ที่ดีและมากเพียงพอก็พร้อมที่จะขายสินค้าของตัวเอง ทั้งๆที่รู้ว่าคนที่จะขายของให้เนี่ยจะเอาไปใช้ในทางที่ผิด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลสวีเดนควรที่จะมีการระบุเอาไว้ในข้อตกลง ว่าประเทศไทยห้ามนำเครื่องบินกริพเพนมาโจมตีและขับไล่กัมพูชา ถ้ามันเป็นแบบนั้นเราจะชื่นชมคุณและจดจำคุณไปตลอดชีวิต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเล่นละครหลอกให้สวีเดนขายเครื่องบินให้กับพวกเขา พวกเขาเขียนระบุเอาไว้ในสัญญาว่า พวกเขาจะใช้เครื่องบินในการปกป้องประเทศ สวีเดนไม่น่าจะไปเชื่อกับคำหลอกลวงของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพอมีผลประโยชน์กับตัวเองก็ไม่สนใจว่าประเทศอื่นๆจะต้องเดือดร้อนแค่ไหน นี่แหละถึงบอกว่าไม่มีใครรักเขมรเท่ากับเขมรด้วยกันเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเงินเป็นสิ่งที่สวีเดนต้องการเท่านั้นใช่ไหม ทั้งๆที่รู้ว่าประเทศไทยจะเอามาขับไล่กัมพูชา สวีเดนก็รู้อยู่ว่ากัมพูชาเราต้องการที่จะอยู่แบบสันติและอยู่แบบสงบสุขคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยซื้อเครื่องบินจากสวีเดนแล้วทำไมเราถึงไม่ซื้อเครื่องบินจากอิสราเอลหรือว่าอเมริกาหรือว่ารัสเซียก็ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคงจะต้องทำใจประเทศเขามีเงินแต่ประเทศเรามีแต่คนจนเขาถึงได้เหยียบเราแบบนั้นแต่ก็แปลกทำไมผู้นำของเราถึงไม่คิดจะซื้อเครื่องบินรบมาใช้บ้าง ขนาดประเทศลาวพวกเขาจนกว่าเราพวกเขาก็ยังมีใช้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะถือว่าประเทศสวีเดนคือฆาตกรไม่แตกต่างกับประเทศไทยเพราะพวกเขาก็จะใช้มาบดขยี้ทหารของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณก็รู้ว่าประเทศไทยซื้อเครื่องบินแล้วก็เอามาใช้โจมตีกัมพูชาทำไมถึงยังขายให้กับเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลสวีเดนคุณไม่ควรขายเครื่องบินให้กับประเทศไทยเพราะประเทศไทยจะนำเครื่องบินของคุณเอาไปใช้ในทางที่ผิดพวกเขาจะใช้ในการยึดพื้นที่ของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสวีเดนก็ไม่แตกต่างกับประเทศไทยสุดท้ายพวกคุณก็เผยท่าแท้ว่าไม่มีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคนเขมรก็จะดิ้นแล้วก็แสดงความไม่พอใจกันทั้งประเทศ ก็อย่างที่บอกนะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาซะด้วยซ้ำไม่มีเงินก็น่าจะอยู่เงียบๆไปซะประเด็นคือออกมาแสดงความเดือดร้อนกันยกใหญ่และเอาตรงๆนะครับที่ไทยเราซื้อเครื่องบินกริพเพนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกัมพูชาเลยแม้แต่นิดเพราะไทยเราเนี่ยก็มีโครงการที่จะซื้อเครื่องบินมาใช้ตั้งนานแล้วและไอ้เครื่องบิน4เครื่องที่เพิ่งเซ็นสัญญากันเนี่ยเขาก็คุยกันมาหลายปีแล้วน่าจะประมาณ 4-5 ปีนี่แหละแต่เพิ่งจะเบิกเงินกันได้นะครับก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าสาเหตุที่เซ็นให้ซื้อกันเนี่ยเพราะอะไรก็รู้ๆกันอยู่จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไม่ผ่านกันสักทีนะครับเกี่ยวกับการซื้ออาวุธไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือว่าเรือดำน้ำแต่หลังจากที่มันเกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยทุกอย่างก็ผ่านฉลุยก็รออีก3ปีนะครับสำหรับเรือดำน้ำจากประเทศจีนนะทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวถังนะครับคือตอนแรกเนี่ยได้ตัวถังมาแล้วนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ได้แต่ตอนนี้ก็คือโอเคเซ็นผ่านเรียบร้อยแล้วก็อีกไม่เกิน4ปีก็จะได้เครื่องบินกริพเพนเข้ามาเพิ่มอีก4ลำแต่ว่าอีกประมาณสักไม่เกินปี2ปีนี่แหละก็จะได้เครื่องบินมาเพิ่มอีก4ลำก่อนนะครับนั่นคือเครื่องบินจากอเมริกาเครื่องบินโจมตีขนาดเล็กวูล์ฟเวอรีนอะไรสักอย่างนี่แหละโอ้โหช่วงนี้พี่ไทยแล้วก็ใจป้ำเหลือเกินนะครับซื้อยับกันเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ